ครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มาทดสอบตัวนี้เป็นงานเซ็ตนะครับพี่ลูกค้าอยู่โคราชนะครับผมเอามาให้ผมเซ็ตให้นะครับ ตัวนี้ก็ตัดคันเร่ง อันดับแรกก็คือเปิดรีโมทนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กแบตเตอรี่ที่เฮลิคอปเตอร์หลังจากนั้นรอให้ใบพัดมันขยับปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนั้นนะครับพอหลังจาก หยุดขยับแล้วก็สามารถที่จะใส่ canopy แล้วก็จับไปวางในทิศทางที่เราอยากจะเล่น นะครับ อันดับต่อมา ตัวนี้นะครับตัดคันเร่ง Throttle Hold เห็นไหมครับ ใบพัดไม่หมุนนะครับถ้าเอาตัวนี้ลงปุ๊บแล้วเร่งหมุนแน่นอน อันดับต่อมาก็คือสวิตช์ A สวิตช์ A จะต้องอยู่ข้างบนสุดนะครับสวิตช์ A คือคำสั่ง เปิดการทำงานของไจโร พอเวลา อยู่ตำแหน่งบนสุดเนี่ยพอเราบินเนี่ย ตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะทรงตัว ได้มากมาก 100% เลยนะครับทรงตัวได้ดีมากๆเลยพอเราเดินไปหน้าเราปล่อยปุ๊บมันจะเบรกแล้วมันจะพยายามให้อยู่ในตำแหน่ง ทรงตัวนะฮะแต่ก็ยังไหลอยู่แต่ก็ทรงตัวประมาณนั้น นะครับถ้าอยู่ตัวล่าง เนี่ยก็คือ ไจโร จะไม่ทรงตัว จะไหลเหมือนคนแบบ ไม่มีแรงอ่ะ ถ้าสมมุติว่ามันไหลไปด้านหน้ามันก็ไหลมันถ้าแบบ มันอยู่ในท่าหัวทิ่มอย่างเงี้ยมันก็จะไปหัวทิ่มแบบ ยาวจนตกเลยนะฮะก็คือจะไม่ทรงตัว นะครับตัว A อยู่ข้างล่างนะครับจะไม่ทรงตัวเลยนะฮะจะเป็นโหมดที่ไม่ทรงตัวเลย ก็คือ ไอ้โหมดตัว A เนี่ยแหละเขาเอาไว้เล่น 3D นะครับ 3D ก็คือ idle ตัวเนี้ยครับสับขึ้นพอสับขึ้น รอบคันเร่งลง ก็ไม่หมด คันเร่งขึ้นก็ไม่หมดรอบแรงเลยเอาไว้แบบบินเงี้ยฟึบฟึบอะไรเก่งก็บินคนไหนเก่งก็บินเล่นกันนะคนไหนไม่เก่งก็ไม่ต้องไปเล่นมันมันอาจจะกระจายได้นะฮะ โหมด A ข้างบนเนี่ยไม่สามารถที่จะตีลังกาได้นะครับถึงแม้ว่าเราเปิด idle สมมุติว่าเราอยากจะลองเปิด idle เล่นๆแล้วอยากจะแบบ ชุดขึ้นชุดลงเนี่ยฟึบปึ๊บฟึบฟึบให้เรารู้น้ำหนักมือเนี่ย เราก็สามารถซ้อมในโหมด A ได้ แต่ว่ามันตีลังกาไม่ได้แค่นั้นเองนะครับซ้อมในโหมด A ก็คือซ้อมชุดขึ้นฟึบชุดลงฟึบชุดขึ้นชุดลงอะไรประมาณนี้นะครับพอจะเข้าใจนะถ้าจะตีลังกา ก็คือต้อง สับตัว A ลงมาข้างล่าง ไจโรมันจะไม่กันมันจะไม่ค่อยกันมันจะไหล แล้วเราก็สับ สวิตช์ตัว C เนี่ย idle ซึบ รอบมันก็จะแรงขึ้นมาแล้วก็จะตีลังกาได้ นะครับผมอันนั้นก็ไปฝึกเอานะฮะ พี่ลูกค้าท่านใดเก่งแล้วก็ โอเคครับผมยินดีด้วยนะฮะดีใจด้วยครับผมเองก็ยังไม่เก่งเลย เล่นมาตั้งนานก็ยังไม่เก่งเลยฮะได้แค่นี้เอง มาบินกันขี้โม้นานละ <coughs> นะครับผม Throttle Hold เอา hold ลงเร่งเครื่อง เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ ของมานี่กัน เดี๋ยวผมจะให้ดูในโหมด gyro ตัว A ด้านบนนะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะ ตัวนี้ก็คือ มาเป็นการทรงตัวที่แบบดีที่สุดนะฮะเท่าที่เล่นมานะครับผม เห็นไหมครับ ยกขึ้นมาหน่อย เนี่ยไม่ว่าเราจะดึงถอยหลังหรือดึงเดินหน้าเนี่ยมันก็จะกลับมา center เห็นไหมครับเห็นไหมครับ แต่มันก็ไหลอยู่แต่ถ้าเราไม่ได้เล่น ในโหมด gyro ก็คือ เอา gyro ลงปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันไหลเลยมันไม่คืนให้ มันไม่คืนให้นะฮะเราต้องเล่นในโหมดนี้นะครับ โหมดบนนะมือใหม่นะครับผม ทีนี้ผมจะบินแบบ เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าไม่รู้บินสูงเลย
เบลอ
มันเบลอใช่ไหม นะครับ ก็เอาเป็นว่ามือใหม่ก็เล่นตัว A ไว้ข้างบนนะ เดี๋ยวผมบินให้ดูแล้วกันนะ พี่เบงมานี่เดินมานี่เดินมาเดินหน้ามา เอ้ยซอยนี้ดีกว่าซอยนี้ดีกว่าซอยนี้ M2 ครับผม เดี๋ยวผมบินให้ชมนะครับ บินในโหมด ไจโรนะฮะ ฮอปเดินทางโอ้โหเพลินมากอ้อมต้นหญ้า บินดีนะ <laughs> ตัวจิ๋วแต่แจ๋วครับขุมพลังเลยอะตัวนี้ มันสามารถที่จะซิ่งได้สบายๆเลยนะฮะมันอยู่ที่ นักบินนะฮะ อ้าวโอเค เดี๋ยวผมจะตีลังกาให้ชมนะฮะผมจะเอาสวิตช์ตัว A เนี่ยลงก่อน ทีเนี้ยลงแล้วปุ๊บเนี่ยไจโรเริ่มไม่กันแล้วเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นก็สับสวิตช์ตัว C ขึ้น รอบมาแล้วครับผม เห็นไหมครับ มืดหรือเปล่ามืดใช่ไหมมานี่ลูก ยังไม่คุ้นมือเลย ไปแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละครับตื่นเต้น ถ้าพี่ลูกค้า เล่นนะฮะฮอปเดินทางเป็นคอปเตอร์ที่บินแบบ แรงมากนะฮะ กำลังพละกำลังดีมากๆเลยตอบสนองได้ดีแล้วก็สู้ลมด้วยนะอันนี้มันเป็น flight แรกผมก็จะเก่งๆหน่อยนะฮะ ก็ ปรับการตอบสนองปรับอะไรเงี้ยก็ มาถึงก็ใส่เลยนะยังไม่ได้ปรับ ยังไม่ได้เล่นให้มันเข้ามือนะก็อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยได้เล่นด้วยส่วนใหญ่จะซ่อมมากกว่า แต่โดยรวมถือว่าบินดีนะครับ M2 เอาละพอละเดี๋ยวแบตพี่เขาหมด มันก็เล่นง่ายนะ ตัดคันเร่งครับผมตัดคันเร่ง แล้วก็ดึงปลั๊กแบตที่คอปเตอร์ออกแล้วก็ปิดรีโมทแค่นี้เองนะครับผมนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมนะลำนี้ก็เป็นงานเซ็ตไอ้ที่แปะไว้เนี่ยไม่ได้อะไรนะก็คือ เมื่อสักครู่นี้ฝนมันพรำๆนะก็เลย กลัวว่าจะเปียกฝนนะฮะก็เลยแปะกันไว้เผื่อบางทีจังหวะที่เราบิน ฝนมันมาอย่างเงี้ย เราก็เลยแปะไว้นะฮะ ป้องกันไว้นะครับผมพอดีบินแล้วไม่มีฝนนะ เพราะว่าฝนมันเป็นพายุฮะมันตกตกหยุดหยุดนะฮะเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้เลย นะครับผมติดต่อ สอบถามนะครับผมกับงานประกอบซ่อมเซ็ตนะฮะ ก็ทาง Facebook นะครับผมชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปากช่องนะครับผมทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0828612081 ติดต่อทางไลน์นะครับผม นะทางไลน์ นะฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมลำนี้เป็นงานเซ็ตก็เป็นลำแรกนะที่ผมได้จับนะ ก็ผมว่ามันก็บินดีนะฮะบินดีแรงดี torque ใช้ได้เลย มันก็เหมาะกับคนที่ชอบลำเล็กๆแต่แบบ แรงดีๆนะตัวนี้ torque ดีนะ ถ้าได้บินอีกสัก 3-4 ไฟนี่ก็เข้ามือนะฮะก็ไม่กล้าเล่นมากด้วยฮะ นะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ